ย How about ตัวนี้เจอบ่อยแน่นอน จดค่ะ ในสำนวนทุกปีที่เก๋ดูไม่ว่าจะเป็น TGAT หรือ A-level จะต้องมีคำนี้ค่ะ เสนอแนะแนะนำค่ะ How about going สังเกต about เป็น prepo หลัง prepo ต้องตามด้วย verb เติม i n g ค่ะ หรือคำนามก็ได้ หลัง prepo ต้องตามด้วย ing หรือนามก็ได้ เฮ้ยนาย How about going to cinema พวกเราไปเอ่อไปโรงหนังกันดีไหมอ่ะครูเก๋เล่นหนังนะ เรื่องอะไรอ่ะ เล่นหนังเรื่องตามล่าหน้าหนอนน่ะครูเก๋ไม่ได้เป็นนางเอกนะครูเก๋กลายเป็นหนอนน่ะ <laughs> ดังนั้นกูมากดังนั้นเจอช่องว่าง อ่านตอนนี้ซึ่งข้อนี้ดูให้ดี ข้อนี้ปราบเซียนจ้ะหนึ่งสองสามสี่ตอบข้อครอกข้ออะไรลูกคำตอบที่ออกตอบไปเลยตอบข้อ สี่ ค่ะ เก่งมาก ด้านหน้าโจนาธานเนธนตอบได้เก่งมาก I've been I already seen the movie แปลว่า เธอ ฉันเพิ่งไปดูหนังมา I have already seen the movie เพิ่งไปดูหนังมา เป็นการปฏิเสธแบบ แบบน่ารักอะว่าไม่ไป เพิ่งไปดูมาเอง เพิ่งไปดูมาเองสมตุ๋ยเล่นน่ะ โอ้ สมตุ๋ยพาเพลินน่ะครูเก๋ทำไมหนึ่งไม่ตอบ เด็กบางคนตอบหนึ่งด้วยนะ แต่เรามาดูกันเพราะอะไร Are there any good film showing เป็นการบอกว่าเธอ ตอนนี้มีหนังดีๆกำลังฉายอยู่ปะซึ่งเธอ ท่านอันนี้ไม่ได้ เพราะว่ากำลังบอกว่า เธอ หนังกับหนังดีๆกำลังฉายอยู่เปล่าได้ปะเราไปดูหนังกันปะและอีกคนนึงบอก เธอมีหนังหนังดีๆกำลังฉายอยู่ปะตอนเนี้ยไม่ได้ ตอนนี้กำลังฉายอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าเราบอกว่ามีหนังดีๆดูปะอย่างนี้ได้ค่ะ How long เด็กๆจำคำนี้ให้ดี ห้ามแปลเลยนะ how long เด็กส่วนใหญ่ อันนี้ไม่ได้นี่เลยนะลูก ถามว่าแปลว่าอะไร ยาวเท่าไหร่ โอ้ ไม่ได้นะ อันนี้แปลว่านานเท่าไหร่นะลูก อีกนานแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ นานเท่าไหร่ will the movie last คือหนังเนี่ย ใช้เวลาจบนานเท่าไหร่ ก็คือใช้กี่ใช้นานเท่าไหร่นั่นเองค่ะ สองชั่วโมง สามชั่วโมง ต่อไป I don't like horror films คำว่า horror แปลว่าอะไร horror ถูกต้องค่ะ หนังผีค่ะ บางคนตอบไว้เห็นหน้าครูเก๋ตอบเลยหนังผี หนังสยองอะไร สยองขวัญค่ะ หนังสยองขวัญค่ะ ฉันไม่ชอบหนังสยองขวัญเลยอ่ะ ไม่เกี่ยวจ้ะ เธอไปดูหนังกันป่ะอุ้ยเพิ่งไปดูมาเองอ่ะ เป็นการปฏิเสธแบบน่ารักกรุบๆค่ะ